ตื่นกล่องบ่คือมีดเนี่ย เป็นกล่องขยับเข้ามาไก่มีดที่ตกกลางยาง สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้าเช้าวันใหม่วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า มิถุนา หกแปด มันนี่ก็มีที่สี่เราจะได้บุพี่น้อง อันนี้สามมีดครับ หลังหลังจากที่เก็บไปส่งโรงงานมา ก็มากรีดรอบใหม่ครับ
เหลี่ยมตา
ตอนนี้ส่งเสียไข่กระมูต้นใหญ่ กรีดยางมาสองเดือนแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ได้สองนิ้วมือพอดีนี่ ยางบ้านออกดีหรอกช่วงนี้ออกออกมาไว้อยู่แต่ว่า ก็หมดไว้ที่กัดประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว เก็บหอมรอมริบไปเลยครับกรีดวันละ ไม่ต้องเอาวันละเยอะเอาวันละน้อยก็ได้ ฝนตกดูดู
มื้อนี้ก็บ่แม่นมาอีกแล้วติ
มีมีมีคืนนี่แหละคืนเช้านี่แหละที่ ฝนบ่ตกว่านกับตัวสามทุ่ม บ่ได้กรีดกรีดกันเว้นกันมื้อวานนี่ก็ ตอนดึกก็มากรีดอีก ครับที่หัวครับ ซอยเสมอหนาเสมอท้ายครับ ความหนาของขี้ไม้ให้ หนาเสมอกันมาตลอด แล้วหน้ายางเราจะไม่เพี้ยนเนาะ มันสิบ่มันสิบ่เบอร์วะ บางคนจิกหัวหนา จิกหัวหนาแล้วเวลาซอยมาซอยทั้งท้ายบางๆครับเนี่ย มันจะทำให้ หัวยางนี่ทิ่มเลยคุณ หน้าหัวทิ่มเลยเห็นบ่เริ่มจะนี่เป็นจังซี่เห็นบ่ ตอนแรกจะหนาๆอยู่เพราะว่าฝั่งนี้บางเลยเห็นบ่นี่ <laughs> กินไปหน่อยไหลเนาะเป็นจังซี่
บ่แม่นสิตกอีกแล้วบ่ มืดมามืดมาแท้เออ
อะไรฝนบ่ นี่ครับซอยให้มันเสมอกัน เบิ่งเด้อตะกล้องเด้อเบิ่งไว้เด้อ
อืม
นี่ให้มันเสมอกันหน้าหลังเด้อ
บัดอารมณ์ดีมันสิ อั่น <laughs> ปรับไปเอง
ยางยางหน้ายางตะกล้องนะมักหัวทิ่มเด้อ
บ่ก้ม เออ บ่ อั่น นั่นเนาะ ก้มจั่งซั้นล่ะ บางอันไปแต่มือ เอ้ย บางต้น
ไปต้นสุดท้ายครับ กี่บ่ได้ดอกเช้านี่เดี๋ยวแม่บ้านจะไปโรงเรียนมื้อนี้เพิ่นเป็นนักศึกษาตัวตากล้องนะ
นักศึกษา
ครับ ทีนี้ก็ ลากันแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามครับอย่าลืมกด ถูกใจด้วยพี่น้องเด้อ หนึ่งก้อยกดเตะถูกใจของท่านคือข้าวมาม่าของครีเอเตอร์ครับสวัสดีครับ